สวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสานะครับ วันนี้เราก็เพิ่งได้ลวดฟลักคอมาขนาด 1 กิโลนะครับ วันนี้เราก็จะมา test เจ้าตัว Kanto 3 in 1 นะครับ ที่เป็น 3 ระบบโดยการ test กับลวด flux core นะครับ เป็นโค้ด E71TGS นะครับผม E71T คำว่า T นี่ที่แปลว่าทิวนะครับ ทิวที่แปลว่าหลอดกลวง ซึ่งเป็นโค้ดของ flux core นะครับ แล้วเรามาดูว่า flux core ขนาด 0.8 ถ้าเกิดเราทำการเชื่อมมันจะมีผลออกมาเป็นไงนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับในการเชื่อม flux core ขั้วในการต่อนะครับขั้วปืนเราก็ต้องต่อไปที่ลบนะครับผมความร้อนจะน้อยกว่าทำให้การเชื่อมทำได้ดีกว่า และสะเก็ดมันจะละเอียดนะครับสะเก็ด มันจะน้อยกว่าด้วยนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันครับ ต่อไปจะเป็นการทดลอง สลับขั้วนะครับผมถ้าเกิดว่าปืนเป็นบวกนะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ สังเกตว่ารอยแรกเนี่ยปืนจะเป็นลบนะครับสะเก็ดมีแต่ว่า สะเก็ดละเอียดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูถ้าเกิดว่าเราต่อขั้วผิดในการเชื่อม flux core จะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราอยู่ในโหมดของการเชื่อม flux core ครับผม solenoid จะไม่ทำงานนะครับผมดังนั้น ก็คือ มันก็จะ ถ้าเกิดเราต่อแก๊สไว้อยู่ มันก็จะไม่เปิดทำงานนะครับ อันนี้คือกรณีการต่อปืนเป็นบวกนะครับผม ค่า setting ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หัวเชื่อมจะร้อนมากเลยนะครับผมจะร้อนมากเลยถ้าเกิดว่าลากยาวๆเนี่ย โอกาสที่จะละลายนี่มีสูงนะครับ โอเคเรามาดูรอย การเชื่อมกันครับ สังเกตว่าในการต่อฟักคอที่ถูกต้องนะครับผมฟัก ที่กระเด็นออกมาจะเป็นละเอียดเม็ดเล็กนะครับผม แต่ถ้าเกิดต่อผิดนะครับ สะเก็ดที่ออกมาจะเป็นเม็ดใหญ่นะครับผมเม็ดใหญ่แล้วก็ ไม่พยายามจะทำแนวแต่ไม่สามารถทำได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองขัดดูครับ นี่นะครับก็ได้เนื้อนะครับส่วนตัวนี้ก็คือสะเก็ดเยอะต้องเก็บค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าต่อขั้วปืนผิด ก็เป็นการ test คร่าวๆนะครับผมสำหรับ flux core self shield นะครับ flux core แบบ self shield รหัส E71TGS นะครับก็คือเป็น flux core ขนาด 0.8 นะครับสำหรับเหล็กหนานะครับการเชื่อมเราก็สามารถที่จะหวังผลได้นะครับ ได้แนวเชื่อมที่ค่อนข้างโอเคครับ เหล็กอันนี้มีความหนาประมาณ 5 มิลเชื่อมสามารถเลี้ยงเพื่อให้ได้หนามเหล็กได้ แต่ ต้องต่อขั้วให้ถูกนะครับปืนต้องอยู่ที่ลบนะครับถ้าปืนอยู่ที่บวกการระเบิดการอาร์คมันจะอาร์คกลางอากาศนะครับผมก่อนที่จะวิ่งไปชนชิ้นงาน ดังนั้นมันจะมีสะเก็ดที่เป็นเม็ดกลมนะครับและการซึมลึกจะไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูรูปตรงท้ายคลิปนะครับ flux core ใช้ได้ในงาน DIY แต่นะครับ ควรเนี่ยเป็นสัก 2 มิลขึ้นไปจะทำงานได้สะดวกกว่า 1.2 มิลได้นะครับผมแต่ มันก็จะทำงานแบบ ไม่ได้เต็มประสิทธิภาพของมันนะครับผมแล้วก็ต้องยั้งมือนิดนึงไม่งั้นมันจะทะลุนะครับแต่ถ้า 2 มิลขึ้นไปเนี่ยพอลากยาวๆช่วงสั้นๆได้นะครับถ้าให้ดี 3 มิลเนี่ยจะได้เต็มศักยภาพของ flux core ที่ให้การซึมลึกที่ดีนะครับดังนั้น flux core นะครับมีเงื่อนไขอยู่ 1 ควรเป็นเหล็กหนา 2 การต่อขั้วต้องต่อให้ถูกปืนต้องเป็นลบนะครับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับครูโจคนเหล็กงานช่างไม้จิตอาสาครับ